สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ ในส่วนของวิชา สังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ในเรื่องของ พัฒนาการของมนุษยชาตินะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ที่ส 4.2 นะครับ การเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตประจำวันนะครับ อย่างที่คุณครูได้เคยสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเด็กๆครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ของเรานะครับ มี หลายอย่างด้วยกันนะครับ ถ้าเรียนจำได้นะครับที่ คุณครูเคยให้ทำใบงานที่ 4 ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คือ ในอดีตนะครับ เรามีความเป็นอยู่ยังไงนะครับ ในปัจจุบันเรามีความเป็นอยู่ยังไงนะครับ ในเรื่องของ ยานพาหนะนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ เราสัญจรกันทางเรือนะครับ ในส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ทางการเดิน โดยปัจจุบันเป็นไงครับ เราก็ มียานพาหนะที่ หรูหราขึ้น ดูดีขึ้น เร็วขึ้นนะครับ อย่างเรื่องของที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันนะครับ ที่อยู่อาศัยก็ สมัยก่อนในบ้านเนี่ย นะครับ บ้านก็จะสมัยใหม่จะเป็นบ้านจะเป็นอย่างนี้นะครับ สมัยก่อน ครับบ้านก็จะเป็นแบบ ชุมชนนะครับ แล้วก็ บ้านไม้นะครับ หลังคาเป็นจากนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ บ้านก็ เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ทรงที่ทันสมัยขึ้นนะครับนำ วิวัฒนาการจาก หลายๆประเทศมา mix มารวมกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของ สมัยอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ สิ่งที่เราเห็นชัดได้ชัดเลยเนี่ยคือ นะครับ เรื่องของ ยานพาหนะเห็นไหมครับ ถ้าเราดูนะครับทางเรือเนี่ยสมัยก่อน เรา เดินทางกันทางเรือเนี่ยนะครับ ถามว่ามลพิษมีไหมก็ไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็น รถยนต์ขึ้นมาขึ้นปุ๊บต้องเติมน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บรถสตาร์ทมาก็ต้องมีท่อไอเสียออกมา ซึ่ง ก็จะสร้าง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกนะครับ ซึ่งก็จะทำลาย สิ่งแวดล้อมไปมากขึ้นอีกนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้นะครับ คุณครูจะ มาเน้นเรื่องของ แม่น้ำลำคลอง นะครับ เมื่อ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีขยะนะครับ ขยะเราไม่มีเราไม่ได้เอาอะไรไปทิ้ง เราไม่เคยเอาโฟมเข้าไปทิ้งเราไม่ได้เอาถุงพลาสติกลงไปทิ้ง อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าสิ่งพวกนี้ เวลาการย่อยสลายเนี่ยเป็นร้อยๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นแล้วควรทำยังไงนะครับ คุณครูก็มีใบงานให้เรียนหนึ่งใบครับ ใบงานใบนี้นะครับ เป็นภาพของ แม่น้ำลำคลองที่ มีขยะ นะครับ และเน่าเสีย นะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำเนี่ย หมดไปทำให้ปลาหรือสิ่งที่มีชีวิตในน้ำเนี่ย ตายไปนะครับ <coughs> นะครับ วันนี้ก็ครูมีงานให้เรียนทำง่ายๆนะครับ ก็คือให้เรียนดูว่า เห็นภาพนี้แล้วเนี่ย นักเรียน มีความรู้สึกยังไง นะครับ นักเรียน มีวิธีการแก้ไขยังไงด้วยตัวของเรียนเองนะครับ โดยการเขียนบรรยายใต้ภาพมานะครับ เขียนบรรยายใต้ภาพมาว่า เราจะทำยังไงดีนะครับ ให้ แม่น้ำลำคลองเราได้อยู่ได้นะครับออกซิเจนในน้ำมีนะครับ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำเนี่ย นะครับ ได้ มีชีวิตอยู่นะครับในภาพเห็นไหมครับว่า ปลาก็ตายเห็นไหมครับ เพราะว่า น้ำเน่าเสียและออกซิเจนมันไม่มีนะครับ ให้เรียนเขียนบรรยายใต้ภาพมานะครับ อันนี้เป็นงานง่ายๆวันหนึ่งนะครับ เนื่องในวันหยุดวันนี้นะครับ ให้เรียนเขียนบรรยายใต้ภาพมานะครับ ตาม หัวข้อตามรูปภาพที่ครูกำหนดให้นะครับ วันนี้นะครับในส่วนของ เรื่องของ พัฒนาการของมนุษยชาตินะครับคุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ